เปิดไมค์ได้ไหมเพื่อน โอ้โห เจอ บี อาร์ยู
ได้ปืนแล้ว
เกมนี้
skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ดาวสองมาดิ
ไปตรงนั้น
มาชาร์จเลย มาดิ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
นี้มันจัดอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มาแล้วเพื่อนระเบิด
Wipe out. Wipe out.
มาดิ มาดิแชมป์ มาว่ะคิวโคตรน้อยเลยว่ะ
อืมตัว
เอาเราลงด้วยกันด้วย
ได้ปืนแล้ว
ภาพเดิมๆ เดี๋ยว
ไปที่คลังแสง ของอยู่นี่
เพื่อนเอามา
ขอบคุณนะ
เฮ้ย สวย
พบศัตรูแล้ว
ไม่ดาว
Team Wipeout.
มาดิหมดตี้
มีทีมตัวเองว่ะ นักแข่งเข้าทีมเอบีซีแน่แน่
เฮ้ย เพื่อนมันชมว่ะ
skill cooldown อยู่
เอา คน
ของอยู่นี่
โอ้ เพื่อนมึงเกือบตุยแล้วเอามันเอามันถอยหลังมัน
skill cooldown อยู่
สวยเพื่อนให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อน ตุ้ม อืมดาว
Team Wipeout.
สวย ตัวเดียวเพื่อน อยู่ไหน สวยแชมป์ งาสี่ เอาแล้วนี่ก็มาบ้านเดิมด้วย
ได้ปืนแล้ว
กี่ตัวเพื่อนกำลังไปช่วย ดาว ดาว
พบศัตรูแล้ว
ตรงนั้นเลยเพื่อน เอาได้ไหม โอ้โห
คิวคูลดาวน์อยู่
สวย
ขอบคุณนะ
สวยเพื่อนสวย เฮ้ยใครเนี่ย ลุย ได้เวลาโชว์ช็อตโหด ไว้แก๊สแก๊สเข้าอย่างเดียว
Team Wipeout.
วะ บิ๊กฟุตเอ้ยสวย ไอ้น้องเลิฟเองมีก็ไม่บอก
พบศัตรูแล้ว
ไอ้คนนั้นมันไม่รักเพื่อนเลยนั่นน่ะมันเป็นคิวอย่างเดียวเลยนั่นไง
ช่วยด้วย
นั่นไง บอกแล้วไม่รักเพื่อน บอกแล้วไม่รักเพื่อน
Team Wipeout.
ชิวชิวไป แชมป์แบบชิวๆ เราต้องรักเพื่อนก่อนเสมอ
Team Wipeout.
แชมป์ชิวๆ นะนี่ไง อุยะสองเกม